One two three โอ้ย ไอ้วะยืนยืนยืน
ให้อัญญามายืนด้วยดิ
One two three เอาไม่นะเอาไม่นะไอ้ยา One two three One two three
ดูไอวา
One two three
โอ้โหไอวา
One two three
โอ้เจ็บไหมล่ะลูก เจ็บสิ
One two
มาสิ
เจ็บไหมคะโอ้ เดี๋ยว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 ลูก โอ้ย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 
อ่า
โอ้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 
One two three
อ่ะไปได้ไหม
One two three อ่ะมาลองมาลองไอ้ว่า One two three เออ
เหมือนตอนน้องพี่เด็กๆเลยนะ
One two three One two three โอ้
โอ้ ไหวไหมล่ะลูกโอ้ย
One two three One two three อายา
ไอวาไม่ไหวแล้ ว
One two three
มาเราไปเก็บให้ อ่ะเอาอีกสิ
ไม่เอาแล้วเหรอไม่เอาแล้วเหรอใส่
เอาพี่ฟ้าอีกพี่ฟ้า
ไปรอไปรอไปยืนไปยืนไปยืนรอพี่ฟ้านี่พี่ฟ้าเดี๋ยวใส่พี่นุ้ยนะดูนะวันเอาไว้ที่ One two three อุ้ย One
โอ้สตาร์ปาร์ตี้ขึ้นแล้วครับ
นะไอ้วายืน ยืน
ไปอัญญาไปนู้น อัญญาไปเล่นนู้น
ยืนยืนไอ้วาต้องยืน
จิตจิตจิต
ยืนไป
จิตจิต
ไว้ ถือไว้ One two three
เย้ อะไรลูก
One two three อุ้ย One two three เอาไหมเอาไหม เอาไหม One two three
ไม่เป็นไร
ใส่กางเกงพี่ชายได้แล้วใช่คนนี้ใช่ไหม
ไม่ไม่อุ้ยมีสองลูกแล้วอันนี้ของพี่ฟ้าดูของอัญญาโอเคไหม
ใส่ได้แล้วค่ะ
น้องพีน้องพีมานั่งนี้ก่อนลูกน้องพี ระวังลูกมาเออนั่งนี้ก่อน เออให้น้องเล่นบ้าง เลย
One two three เย้
เย้
เอาไหม
อุ้ย
รอรอพี่นุ้ยรอพี่
ใจเย็น
One two three เออไม่
เอาไหม
One two three อ่าไม่ค่ะไอไอบาบ้าไอบาบ้า One two three
อุ้ย
เออ เออ เออไม่ได้
อุ้ย
นั่งข้างพ่ออยู่ นั่งข้างอย่างเงี้ยเออ นั่งข้าง
อุ้ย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  Are you okay?
เป็นไงสตาร์ปาร์ตี้มานะคะ
แต่ปาร์ตี้มา
เหลือกี่นาทีคะ
เหลืออีกสองนาทีครึ่ง
เดี๋ยวนี้อันนี้ไอวาดูไอวาดูพี่ฟ้านี่
โอเค
One two three
ได้มาสองร้อยดวงอุ้ย ก็สำหรับคนที่อยากส่งดาวให้เรานะครับส่งตอนนี้นะครับ ลองเช็คดูก็ได้อาจจะยังมีดาวฟรีกันอยู่นะครับคนละสิบดวง
ดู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  ดูดู ดู
อุ้ย
เฮ้ย
เออ เอ้ยลูกบอลหายไปเลย
ก๋วยเตี๋ยว
เหลืออีกสองนาทีครับ
แต่ลูกแต่ลูก อุ้ย
ไม่กรีดสิลูก
ได้ยัง
อุ้ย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  หมีแพนด้า
นี่นี่นี่ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อนอย่าใส่ที่นี้เลยใช่ไหม อุ้ย มานี่นี่เอามาเอามานี่เอามา One two three มาที่ไหน
หึ อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 ไหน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 ทีทีอยู่ไหนคนไหนทีลูกคนไหนที คนไหนพี่ไอวาไอวาจำพี่หนูได้ไหมจำเฮียได้ไหม ไหนคนไหนทีคนไหนที คนไหนที ไหนคนไหนพี่ เฮียพี่อยู่ไหนเฮียพี่อยู่ไหน ไหน นะ
เอา
โอ้
ไม่เกี่ยวสิเรามันหวานมากเลย
โย หล่ะครับพิธีอยู่ไหนเนี่ยพิธีได้กินเปล่า
พี่จีเหรอพี่จีไม่รู้
ตามพิธีให้พ่อหน่อยได้ไหม
เย้
<laughs> คุณธัญญาการบอกว่าอยากไปงานอีเวนต์น้องแฝด
เก้าอี้
พรุ่งนี้ใช่ไหม
พ่อ
พี่
พี่จีก็อยู่
<coughs> โอเค
เย้ เย้
ฮะ
เย้
เย่ โอ้เราได้ Star Party แล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ ป้าหนึ่งส่งมาร้อยดวง อุ๊บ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 อุ้ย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 
มาแล้ว
หืม เบาๆ คุณฟาง คุณฟางส่งมาหนึ่งร้อยดวง โอ้ยน้องกลัวแล้วลูกเล่นเบาๆเล่นกับน้องเบาๆ <laughs> เล่นกับน้องเบาๆ
จักรจีจักรจี
อ่า
จักรจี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 
น้องหนีแล้วหนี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 แล้วหนีแล้ว
จักรจีเราไปเล่นต่อเล่นต่อกัน
หนีแล้วหนีแล้วไอ้วาหนีหนีหนี
เราไปจะไปจะจะไป
ไอ้วาหนี โอ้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  เบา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 เล่นค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น
ไอติมนะปักโก้ ไอวายติม
โอ้โกล่วงแล้วหลาโอ้โอ้ยโอย เบาเบาเบาลูกเบาเบา
ติมปักโก้ครับไอวา
โอเคเดี๋ยวเช็ดเดี๋ยวเช็ดลูก คุณนุ่นบอกว่า My Sunshine ส่งมาห้าร้อยดวงขอบคุณครับ เสียงนี้เจียวจ้าวมาก
แต่ไอติมแต่ไอติมไอวาไอวา
โอ้เบาเบาเบา น้องพีเบาๆหน่อย พี่น้องพีเบาๆ
เย้
เฮ้ย
What? What?
พี่ชาย entertain น้องอย่าง พ่อตาลายไปหมดแล้วลูก โอ้เบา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  เบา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  เบาเบาเบา พี่ทีพี่ทีอยู่ไหนเนี่ย คุณนางฟ้าผมฟูส่งมาห้าสิบดวงขอบคุณทุกคนที่ส่งดาวให้นะอาจารย์ไม่ไม่หมด คุณเพนพักมาเก้าร้อยดวง เบาๆลูกเบาๆเบาๆค่อยๆเดิน โอ้ยโอ้ยเบาเบา <laughs> น้องหมดแรงแล้วเนี่ย พอพอ น้องพี เพราะว่าหนูออกดีกว่าปะ แต่น้องก็ชอบนะนะ เบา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  น้องพีน้องพีห้ามชนน้องอย่างนั้นเดี๋ยวน้องล้ม น้องพีมานั่งนี่ มานั่งนี่ พีพอ อืมนี่เลยพอเล่นกับหนูมั่งดีกว่าฮะเราอะ ไปหาพิธีดีกว่าปะไปหาพิธีกัน พ่อไปหาพิธีดีกว่า พ่อไปละ ดู เหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง <laughs> นี่คืออีกโลกหนึ่ง
มามีว่าเราเราก็ตัวเองก็ก็ตัวใหญ่ขึ้นเหรอ
ขนาดที่ไม่เหมือนกันเลย
นี้เมื่อไหร่จะจบคะ
ทำไมนะ
จบเลยก็ได้ไหม
ไม่
อุ้ย เป็นไรอ่ะ
ต้องจบช้า
They can use their tail to keep warm
มามี
in cold weather.
หางคืออะไร
ฮะ
หาง
Tail ไง
คือแบบนี้เหรอ
หนูปิดปากด้วยลูก ใช่
อะไรครับไม่มี
Red Fox
อะไรครับคืออะไร
เขาบอกว่าหมาป่ามีหลายพันธุ์
แล้วปากเหรอ แล้วคืออะไร
พี่ธีก็ชอบอ่านหนังสือ
ไม่พอแล้วคือคนเหรอ
อืม
แล้วไหนคนอันนี้คนเหรอ
อืม
แล้วไหนคน อะไรคนเด้อ
ไม่รู้
อันนี้คนเหรอ มามี
ครับ
คนนี้อันนี้เรื่องอะไรอ่ะ
ไหน
นี่ค่ะนี่
ไม่รู้เหมือนกัน
ไดโนเสาร์กับเรเซนมันมีคนที่คนจะสู้กัน
ไม่ใช่เขาไม่ได้จะสู้กัน
แต่แต่ทำไมแต่ทำไมเขาทำหน้าโกรธมากเลยคนนี้
ไม่มีเขาแค่โพสถ่ายรูปเฉยๆมั้ง
อ่ามีคนเม้นต์มาว่าน้ำพริกอร่อยมากอ่าเราต้องเข้าช่วง tie-in ซะแล้ว
นี่เขาเรื่องอะไรคนแล้วบอกอีกคน
น้ำพริกอะไรเลอเลิศเหรอ
เราแล้วไหนคน
เลอเลิศสิ
จะเป็นน้ำพริกอะไรไม่ได้เหรอเธอต้องเลยเลิศ
เออ
เออฉันก็นึกว่าเออน้ำพริก
อืม
สี่เอ
เผาอะไรอย่างงี้
อ
โอ้มีสติกเกอร์ด้วย
อู้
จบแล้ว
มามีเอ่ออันนี้แล้วได้ไหม
ไอพ่ออ่านเถอะ
อันนี้แล้วได้ไหม
อืมอืม
อันตะ
He is the next
แล้วมันมีไหนแบบก็ตัวเล็กอยู่เหรอ
One day Billy met Wizard. The wizard is very magical power.
เขาเป็นคนดีเหรอ
ใช่ Billy say ชา ชาแซมอย่างนี้เหรอชาแซม
ชาแซม
ชาแซ่
He becomes he becomes the hero known as Shazam.
อีกก็ตัวใหญ่แล้วเหรอ
Shazam is strong. Shazam is fast. Shazam is smart and
พรุ่งนี้งานที่ไหน
Shazam catch cruise.
Black Adam has power just like Shazam, but he is bad. Shazam used the power of
เดี๋ยวนะพี่
lightning, light, lightning to
อะไรคะมามี
defeat him.
อะไรคะมามี
Shazam also has amazing friends like Superman or Wonder Woman.
มา มี มามี
He is a true hero. Shazam!
พอแล้วแล้วอะไรกันคืนไม่ที่เอามาจากไหน
ไม่รู้อะ
วิธีการจะเอามาจากดีแล้วมันหมดแล้ว
ไม่ใช่ลูกอันนั้นมันเป็นกล่อง
หืม
ที่ป้าเอ็มให้มา
ฮะ
ไม่เหยียบไม่เหยียบไม่เหยียบ
มามีเขาแล้วไม่ได้เอามาจากไหนหรอ อาวิเตดี อาวิเต ไม่ใช่มามีมามีอะไรนี้ให้หน่อยได้ไหม
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
มามีมามีอะไรนี้ให้หน่อยได้ไหม
อันนี้เอาไหมคะลูก
ค่ะ เป็นซุปเปอร์ไดโด
เอาไหม
ฮะ
ซุปเปอร์ไดโด
เอาไหมคะ เอาค่ะ
เขาไม่ได้ด้วยได้ไหม
เขาพูดเอาค่ะ
ไม่เจ้า
ได้เอาไหมคะ
เขาไม่ เขาไป
ขอ ขอกันค่ะ ขอค่ะ หนูอยากได้สีอะไร หนูอยากได้สีอะไรคะ
สีอะไรของเธอมันอยู่นี่
โอเค
ไม่เอาไม่เอานะมันของใหม่
เอา โอเค อ่ะ เอามา
เดี๋ยวลูกเอาไปกัดแน่เลย
ไม่ขอ อันนี้คือไดโนเสาร์เหรอ
ใช่
มันมีทีเล็กกับไทเซราทอปเหรอไม่ค่ะมันมีทีเล็กกับไทเซราทอปอยู่อยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นเหรอ
พ่อไปรับผิดชอบด้วยนะตามไปดูด้วย เออใช่
แล้วเราเราไปทำอะไรอยู่ตรงนั้น
<coughs> โอ้ ขอบคุณครับคุณอุไรเต
ไม่ค่ะทีเล็กทีเล็กทีเล็กเขาเขาเขาไปกระทืบเขาเล่นอยู่อยู่หมดแล้วมันอยู่ที่เขา
อ่านอะไรคะ อืม
เพราะว่ากระทืบเขา
ใช่
เล่นอะไรของหนูลูก ไอ้บาพ่อขอตุ๊กตาได้ไหมพ่อขอลาบูบูได้ไหมคะ ได้ไหมคะ พ่อขอพ่อขอพ่อขอค่ะ พ่อขอได้ไหมคะ ได้ไหม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ ลาบูบูไหนพูดสิลาบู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  อ่ะตาลปัด <laughs> มีคนได้ดูคลิปใหม่ยังมันเกิดพ่อพ่อ <coughs> เราก็ไปทำบุญกันเนาะตามภาษาบ้านนี้ แล้วตอนพระสวดใช่ไหมไอวาเขาก็หยิบไอ้นี่มาเนี่ย กังหันเนี่ย เอามาโบก
อ๋อตลก
แล้วคือพระก็คือถือตาลปัตรอยู่เหมือนเลย
เอ๊ะอัญญามาทางนี้ลูก
ตลกมากโอ้ยอย่าไปตีพี่สิลูก
พี่โอเคนะ
พี่ทีโอเคเหรอพี่ทีไม่โกรธน้องเหรอแต่พี่ทีต้องห้ามน้องบอกว่าตีไม่ได
อัญญาคะทำไงคะเอาไหม
้
เอาเหรอคะ
พี่ทีใจดีมากเลยลูกที
เอาไป น้องแพ้ไอวะไม่เอาไม่เอาไม่สิ เอาไปโชว์พ่อเลยโชว์พ่อ
พ่อพ่อบอกสิ
โอ้
เย่ด้วย
มีเย่ด้วยนะ หนูจะกินเหรอลูก กินเหรอคะ เอาเหรอลูก
อัญญากับลาบูบูของเขา
โชว์เหรอคะ โอ้โชว์เหรอ
เขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรลูก
เออลาบูบูบอกพ่อเลย
เออรู้จักเหรอเขาชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรอันเนี้ย
อันนี้เรียกว่าตัวอะไรลูก
ลาบูบู
เหรอ
เออพูดอยู่เลย ได้สิโอ๊ยเอาไปให้แบบนี้สีชมพูเอาไปให้แบบนี้สีชมพู ไหนสีชมพูอันไหน ไม่ใช่ อันไหนสีชมพู
มีคนบอกพ่อพ่อแซวไอวาอีกแล้ว ก็เข้าไปดูได้นะครับคลิป Beam Oil Channel ใน YouTube นะหรือไม่ก็รอดูพรุ่งนี้ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ลงให้ตอนเที่ยง ที่เพจบีมกวี
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเดี๋ยวฉันจะล้างให้ น้องเขาจะใส่ของได้ อืม
พ่อพ่อคะอยากให้คิเรอีทำหมอนไอวากับอัญญาด้วยไม่ได้ค่ะเขาไม่เราไม่ไอวากับอัญญาไม่ใช่คลิปไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์ คงต้องรอสินค้ามาแล้ว เฮ้ ว่าไงลูกสาว
นั่งนั่งเหรอคะนั่งนั่งเหรอ
เพลงอะไรลูก
พอ
อืม เขาคือชาแซม
อะไร
ชาแซม
อะไรอย่าบอกว่า What do you mean?
นี่ this guy his name is Shazam.
Yeah, she's very fast.
He's very fast.
Who is this? Who is this in a robot?
เอ๊ะทำไมพิธีเขาเหมือนแบบมีน้ำมูกเลยเดี๋ยวไปพ่นจมูกเขาด้วยนะ
พ่อคะ เราเราแค่อยู่ใน robot ค่ะ
พี่จีมาหามามี
เขาชื่ออะไรอยู่ใน robot
พี่จีมาหามามีเรา
พี่หายใจไม่ออก
พรุ่งนี้เรามีงานที่ไหนอ่ามีใครรู้รายละเอียดมั่งโบ โบรู้ไหม
มีงาน ของ ยู เอส เอ ค่ะมันเป็นงาน
เดี๋ยว
อ่า
เออ
พรุ่งนี้เราเราไปที่ไหนนะแฟน
เอ่อไอทีสแควร์
ไอ ที Square งานคือตอนเที่ยงแต่มันเป็นงานปิดเนาะก็อาจจะแบบ ไม่ได้สะดวก
ตอนนี้กาบี้เบียร์
รู้แล้วพ่อกิน
สวัสดีค่ะ
ผลไม้ที่พ่อซื้อมาดีกว่า
นี่จะไม่เป็นเจแสดงคน
อ่ะ ทันไลฟ์สดด้วยค่ะดีใจที่ทำให้ป้าที่เป็นซึมเศร้าดีขึ้นเยอะเลย
อยากให้ทำสติกเกอร์สาวๆแบบ
สติกเกอร์ไอบานยาใช่ไหม โอเค อ่ะวันนี้เราจะไลฟ์กันแค่นี้แหละเพราะว่าเดี๋ยวเราต้องไปลงคลิปตอนสองทุ่มนะ อ่ะเจอกัน เดี๋ยวพิธี บ๊ายบายนะทุกคนแล้วพรุ่งนี้เจอกันนะครับ